ค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแม่หมอจะมาในธีมแบบว่า ขลังๆหน่อยนะคะเพื่อนๆแม่หมอจะไม่เปิดไฟเนาะจะใช้แต่แสงเทียนนะคะ ก็คือวันนี้จะมาในหัวข้อนะคะ ข้อความจากองค์พระพิฆเนศถึงพวกคุณค่ะ ข้อความจากองค์พระพิฆเนศถึงคุณนะคะ โดยที่จะใช้ไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ เป็นไพ่พิฆเนศนะคะ กับไพ่ทำขวัญออราเคิลนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมา ใช้ ไพ่ทำขวัญออราเคิลก่อนนะคะเพื่อนๆ จะใช้อย่างละ6ใบค่ะ นะคะ เพื่อ ดูข้อความนะคะ จาก องค์พระพิฆเนศถึงพวกคุณกัน ที่มาเจอแรนดอมคลิปนี้นะคะ ใครก็ตามนะคะที่เป็นลูกหลานพระพิฆเนศนะคะ ขอให้คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ แสงแห่งชีวิต ว้าว รับช่วงต่อ พักผ่อน เปิดใจ ผู้ชายใจดี ความยุติธรรม และครอบครัว ใต้สำรับนะคะ คุณได้คำว่าปกปักรักษา พัวพัน การเริ่มต้น สำหรับคนที่มาเจอแรนดอมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอขออนุญาตปรับ โอเค สำหรับคนที่มาเจอแรนดอมคลิปนี้ แม่หมอคิดว่าบางคนนะคะ จะอยู่ในช่วงเวลาแห่ง การ เริ่มต้นนะคะ กล้าที่จะเปิดใจ กล้าที่จะลองอะไรบางอย่างที่ ตัวคุณเองอาจจะยังไม่เคยทำนะคะ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับ การร้านเสริมสวย ร้านทำเล็บ ร้านทำผม ร้านแต่งหน้านะคะ ร้านสปาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณ บางคนอาจจะทำงานอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ครอบครัวนะคะ อยู่กับครอบครัวตลอดเวลา เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนที่ บางคนอาจจะมีการรับช่วงต่อกิจการภายในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ ที่แบบ คุณปู่คุณย่าคุณสร้างขึ้นมานะคะ พ่อคุณรับมาต่อมา ท่านส่งให้กับคุณต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่นะคะ มันจะนำมาซึ่งแบบภาระอะไรบางอย่างเนอะที่มันค่อนข้างที่จะหนักหน่วง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การพักผ่อนก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน การ balance นะคะ ในการทำงานไปด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองไปด้วยนะคะ อย่าทำให้ตัวเองแบบดูโทรม นะคะ ทำงานเยอะไปจนแบบ ลืมดูแลตัวเอง ลืมดูแลคนใกล้ชิด อะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ เป็นคนที่ มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองที่ดีไม่ว่าจะเป็นที่บ้านของคุณก็แล้วแต่เนี่ย เขาขึ้นมาเป็นศาลพระภูมินะคะ ศาลพระภูมิเรียกได้ว่าเอ็นดูรักใคร่ดีนะบางคนเนี่ยอย่างที่แม่หมอบอกไปตอนแรกบางคนอาจจะทำกิจการอะไรบางอย่างที่บ้านทำงานที่บ้านถึงแม้ว่าบางงานอาจจะเป็นงานออนไลน์อะไรเงี้ยก็ได้ บางคนอาจจะเที่ยวเราได้เงินก็ได้เที่ยวไปถ่ายคลิปไปอะไรเงี้ยนะคะ คุณเป็นคนที่ ทั้งงานนอกก็ต้องทำงานในบ้านก็ต้องทำบางคนก็ เรียกได้ว่าเหนื่อยตลอดเวลาไพ่ถึงขึ้นว่าพักผ่อนนะคะ พาตัวเองออกไปพบเจอกับธรรมชาติพาตัวเองไปทำในสิ่งที่ตัวเองอาจจะยังไม่เคยทำถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะคุณอยู่บ้านคุณโทรมคุณทำงานหนักคุณทำงานเยอะคุณลองไปตัดผมทรงผมใหม่ๆคุณลองไปย้อมสีผมที่คุณอาจจะยังไม่เคยทำอะไรเงี้ยทำให้ตัวเองแบบดูแปลกใหม่ไปเลยอะไรเงี้ยค่ะจะดีนะเพื่อนๆบอกเลยนะคะ พิฆเนศเนี่ยท่านอยากให้คุณแบบ ทำงานหนักแล้วเนี่ยอย่าลืมดูแลตัวเองท่านอยากจะเตือนคุณแบบนี้นะเป็นประโยคสั้นๆเลย เหมือนกับว่ารักคนอื่นแล้วอย่าลืมรักตัวเองนะคะทำเพื่อคนอื่นแล้วนะคะอย่าลืมทำเพื่อตัวเองนะ องค์พ่ออยากจะบอกกับคุณแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเปิดไพ่พิฆเนศต่อนะคะเพื่อนๆ Whisper of Lord Ganesh Ganesha อันนี้ก็ใช้ทั้งหมด6ใบนะคะเพื่อนๆไพ่ใบนี้สำหรับนี้ Concentration นะคะการที่คุณจะมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ตัวคุณเองสนใจนะคะที่ตัวเองปรารถนาที่จะเรียนรู้ที่ตัวคุณเองอยากที่จะ ทำต่อยอดนะคะต่อยอด สร้างสรรค์ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะเพื่อนๆนะเดี๋ยวแม่หมอจะวางทับไปเรื่อยๆนะคะ ไพ่ใบถัดไปค่ะ เห็นไหม spiritual quest นะคะ คุณมีในเรื่องของภารกิจเนาะภารกิจที่ เขาเรียกว่าแปลตรงตัวว่าภารกิจทางจิตวิญญาณบางคนเนี่ยอาจจะเป็นผู้นำในด้านของศาสนานะคะพออันนี้ขึ้นไพ่พระมาเห็นไหมคะแสงแห่งชีวิต บางคนอาจจะเป็นผู้นำทางศาสนาหรือว่าเป็นผู้นำใน แนวคิดที่มันเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณบางคนอาจจะเป็นคนที่แบบคอยสอนคนอื่นนั่งสมาธิ สอนคนอื่นในเรื่องของพลังงานจิตนะคะการฝึกจิตให้นิ่งฝึกจิตให้ เข้มแข็งให้ว่างเปล่าให้มีสมาธิ อะไรแบบนี้ค่ะนะ เป็นที่รักแล้วคุณในทุกๆเส้นทางเดินของคุณคุณจะได้รับการนำทางจากองค์พ่อเสมอๆค่ะ เนาะ อย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะ สิ่งอะไรบางอย่างที่ คุณอยากที่จะเรียนรู้โดยเฉพาะศาสตร์ในเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณ ศาสตร์ในเรื่องของสมาธิ ศาสตร์ในเรื่องของ เกี่ยวกับด้านจิต จิตใจ จิตวิทยาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะเพื่อนๆนะEmbrace นะคะการโอบกอด นะคะ คุณ เจอกับสถานการณ์อะไรบางอย่างก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกแย่ คุณรู้สึกโดดเดี่ยวอะไรเงี้ย ให้คุณกลับเข้ามาหาองค์พ่อนะคะ ท่านจะคอยโอบอุ้มคุณ โอบกอดคุณ ให้กำลังใจคุณนะคะ บางคนอาจจะมีพระพุทธรูปหรือว่าเป็นรูปหล่อ เป็นรูปปั้นอะไรบางอย่างที่อยู่กับคุณน่ะนะคะ คุณสามารถเวลาคุณทุกข์ใจ เวลาคุณเศร้าใจ เวลาคุณไม่รู้จะแบ่งปันความทุกข์นี้กับใครอะไรเงี้ย คุณสามารถพูดตรงๆกับพระพิฆเนศที่คุณบูชาไว้ได้เลยนะ ท่านรับฟังคุณนะ แล้ว ท่านพร้อมที่จะโอบกอดคุณ ท่านพร้อมที่จะ support ดูแลปลอบโยนคุณนะคะ มันเป็นในด้านของความรู้สึกอะเพื่อนๆนะคะ เรื่องที่เกี่ยวกับความเชื่ออะไรเงี้ย มันจะเชื่อมโยงเกี่ยวกับความรู้สึก สายสัมพันธ์ทางความรู้สึกอะไรบางอย่างนะคะ ต่อไปนะคะ surrender การยอมจำนน การยอมรับอะไรบางอย่างนะคะเพื่อนๆนะ อยู่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ การเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนถ่าย การรับช่วงต่ออะไรบางอย่างนะคะ จากรุ่นสู่รุ่นนะคะ บางทีคุณอาจจะไม่ค่อยอยากรับก็ได้นะ บางคนอาจจะไม่ค่อยอยากรับก็ได้ แต่ด้วยภาระหน้าที่ ด้วยภารกิจอะไรบางอย่างที่มันจะต้องเป็นตัวคุณที่เป็นผู้รับแล้วก็สานต่อนะคะ ปล่อยไปตามธรรมชาติ ปล่อยไปตามสิ่งที่ คุณอาจจะตั้งใจมาเพื่อทำภารกิจนี้ก็ได้นะคะ ผ่านในเรื่องของ กระบวนการกลั่นกรอง การคิด การตัดสินใจ การยอมรับ การเปลี่ยนใหม่ การเปลี่ยนถ่าย อะไรบางอย่างนะคะ แล้วคุณจะสามารถยอมรับกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยได้ โดยที่ตัวคุณก็อาจจะรู้สึกชิลๆ อาจจะแบบไม่ได้รู้สึกว่า มันจะต้อง งัดข้อกัน หรือว่ามันอาจจะไม่มี อาจจะมีในเรื่องของการต่อต้านบ้าง แต่พอคุณเรียนรู้ไปได้สักพักหนึ่ง คุณจะรู้ว่ามันโฟลว์ขึ้น มันปรับตัวได้ง่ายขึ้น อย่างนั้นก็ได้นะคะเพื่อนๆ Revelation การเปิดเผย เมื่อคุณยอมรับ ยอมจำนนกับการเปลี่ยนแปลงนั้นแล้วเนี่ย คุณเริ่มปรับตัวได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ มันจะเริ่มมีทิศทางที่ชัดเจน มันจะสว่างมากขึ้น ทิศทางที่คุณอยากจะทำนะคะ ทิศทางที่ตัวคุณทำแล้วมันจะดี มัน สมเหตุสมผลกับสิ่งที่คุณได้รับมาอะไรเงี้ย คุณจะรู้สึกว่าคุณสามารถยอมรับได้มากขึ้น คุณสามารถที่จะยอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้มากขึ้น แล้วก็คุณจะเจอกับ สิ่งที่คุณ อาจจะมัวๆอยู่ในช่วงแรกกับสิ่งที่คุณจะต้องปรับตัว สิ่งที่คุณจะต้องยอมรับสิ่งใหม่ๆเนี่ย นะคะ แล้วพอหลังจากที่มันมัวๆแล้วมันเริ่มที่จะเห็นภาพชัดขึ้น แล้วมันจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นกับสิ่งต่างๆที่คุณทำนะคะ ทุกอย่างจะเปิดเผยออก ทุกอย่างจะชัดเจนมากขึ้น ทุกอย่างจะกระจ่างชัดมากขึ้น จากการที่คุณผ่านในเรื่องของการเรียนรู้ ผ่านในเรื่องของประสบการณ์ ผ่านในเรื่องของการยอมอะไรบางอย่างนะคะ ความทุกข์อะไรบางอย่างนะคะ คุณสามารถเล่าได้นะคะ แล้วคุณจะได้รับ ความปลอบโยนนะคะ inner knowing เห็นไหมคะ ในการทำสมาธินะ บางคนเนี่ย จะต้อง มีการพัฒนาหรือมีการ ทำให้ตัวเองนิ่งมากขึ้นนะคะ เวลาคุณคิดอะไรเยอะๆ เวลาคุณวิตกกังวลเนี่ย มันเหมือนกับน้ำขุ่นๆนะคะ คราวนี้พอน้ำขุ่นๆปุ๊บ มันอาจจะต้องใช้เวลา ในการทำให้มันค่อยๆตกตะกอน และน้ำมันจะเริ่มใสขึ้น พอน้ำใสขึ้น วิวทิวทัศน์ มุมมองของคุณมันจะเริ่มที่จะ กระจ่างมากขึ้นกว่าแต่ก่อนที่มันเคยแบบเป็นหมอกเป็นควันเป็นขมุกขมัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมันนิ่งปุ๊บมันจะใส มันจะสะท้อนอะไรบางอย่าง มันจะสะท้อนในเรื่องของจิตใจของเรา จิตใจของคุณนะคะ ความต้องการของคุณ ตัวตนภายในของคุณอะไรเงี้ย คุณต้องการสิ่งใดนะคะ คุณต้องทำยังไงต่อ มันถึงจะดี มันถึงจะถูก มันถึงจะควรอะไรเงี้ย นะ คุณจะรู้นะคะ ต่อเมื่อคุณนิ่งนะคะเพื่อนๆ การฝึกจิต การฝึกสมาธิก็เป็นสิ่งที่คนที่มาเจอแรนดอมคลิปนี้จำเป็นมากๆเหมือนกัน นะคะ องค์พ่ออยากจะบอกกับคุณแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใต้สำรับกันนะว่าคุณได้คำว่าอะไรบ้าง เนี่ย opening คล้ายๆกัน ความหมายคล้ายๆกัน priority นะคะ การลำดับความสำคัญ awareness เห็นไหมทุกคนที่แม่หมอบอกไปตอนแรกอะว่าเมื่อคุณรักคนอื่นแล้วให้คุณรักตัวเองด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ไพ่นี้ออกมา confirm นะคะ เกี่ยวกับ heart จักระนะคะ จักระหัวใจนะคะ รักคนอื่นแล้วอย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะ สนใจคนอื่นแล้วนะคะ อย่าลืมสนใจตัวคุณเองด้วยเป็นสิ่งสำคัญนะ แม่หมอบอกเลยนะคะ เนี่ยการ priority นะคะ การลำดับความสำคัญ ตัวคุณเองก็สำคัญนะ บางคนอาจจะให้คนอื่นมากไปจนตัวคุณเองแบบ ไม่ happy จากเมื่อก่อนคุณ happy เหลือเกิน พอหลังๆมาทำไม เอ๊ะทำไมฉันให้เขาแล้วทำไมฉันถึงรู้สึกว่ามันไม่ happy เหมือนแต่ก่อน อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองถึงเวลาที่จะต้องมีการตอบแทนให้กับตัวคุณเองบ้างนะ อาจจะรู้สึกเหนื่อย อาจจะรู้สึกท้ออะไรอย่างเงี้ย opening นะคะ พระจันทร์เนี่ยจริงๆหมายถึงแบบเสน่ห์ก็ได้ ความลึกลับ ความอ่อนไหวก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การกลับมารักตัวเอง โดยที่ไม่ต้องให้ใครบอก โดยที่ไม่ต้องให้ใครมาทำดีให้กับคุณ ตัวคุณเองนี่แหละ ที่จะเป็นคนที่ทำดีให้กับตัวคุณเอง ทรีตตัวคุณเองนะคะ เอาใจตัวคุณเอง ได้ดีที่สุดก็คือตัวคุณเนาะ เพราะตัวคุณเองจะรู้ดีที่สุดว่าตัวคุณเองนั้นต้องการอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อย่ารอให้คนอื่นมาดีกับเรา จงดีกับตัวเองให้มาก องค์พ่ออยากจะบอกคุณแบบนี้ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ในการดูดวงส่วนตัว สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ แม่หมอยินดีมากๆเลย คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย